นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีที่มีความพยายามปั่นกระแสเรื่องนายกรัฐมนตรีสำรองหรือนายกรัฐมนตรีคนนอกว่า อยากขอร้องว่าไม่ว่ากลุ่มไหนหรือใครก็ตามหยุดสร้างความสับสนเรื่องนี้ได้แล้วอยากให้เพลาเรื่องการเมืองลงบ้างมาช่วยรัฐบาลทำงานให้ประชาชนจะดีกว่า ทั้งนี้ถ้ามองอย่างเป็นธรรมจะเห็นว่าที่ผ่านมาประชาชนรับรู้เป็นอย่างดีว่ารัฐบาลพยายามแก้ปัญหาให้กับประชาชนในหลายๆด้านที่รัฐบาลที่ผ่านมาไม่ได้ทำโดยเฉพาะความไม่สุจริตในการบริหารประเทศของรัฐบาลในอดีตที่เกิดขึ้นมากมายจึงอยากขอความร่วมมือจากทุกฝ่ายให้ช่วยกันทำให้บ้านเมืองเดินหน้าไปในทิศทางที่ดีคำนึงถึงประชาชนและประเทศชาติเป็นสำคัญจะดีกว่าเพราะผู้ที่จะได้รับผลกระทบโดยตรงมากที่สุดจากความพยายามปั่นกระแสที่ไม่ใช่เรื่องจริงก็คือประชาชน อย่างไรก็ตามยืนยันว่ารัฐบาลจะอยู่ครบเทอมอย่างแน่นอนเพราะที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีบริหารประเทศด้วยความซื่อสัตย์สุจริตไม่ได้ทำอะไรผิดโดยเฉพาะการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลนั้นมั่นใจว่ารัฐบาลโดยเฉพาะท่านนายกสามารถชี้แจงฝ่ายค้านได้ทุกประเด็นอย่างแน่นอน หากเปิดใจมองความเป็นจริงจะพบว่าเรื่องนายกรัฐมนตรีสำรองหรือนายกคนนอกนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยรัฐธรรมนูญเองก็ระบุชัดว่าต้องมาจากบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองก่อนไม่ใช่จะเสนอใครขึ้นมาก็ได้นอกจากนี้วันนี้ไม่ว่าจะพรรคไหนต่างเฝ้ารอให้กฎหมายลูกรีบผ่านความเห็นชอบของสภาโดยเร็วที่สุดทั้งนั้น ดังนั้นจึงไม่มีความจำเป็นใดๆเลยที่จะต้องสร้างกระแสปั่นป่วนจนกระทบต่อการพิจารณากฎหมายลูกให้ต้องผ่านสภาอย่างล่าช้าวันนี้เรื่องนายกรัฐมนตรีสำรองหรือนายกคนนอกจึงไม่ใช่ทางออกและเป็นเรื่องที่ไม่ถูกจังหวะไม่ถูกเวลาซึ่งนอกจากจะไม่ได้ช่วยแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนแล้วจะยิ่งสร้างความสับสนให้กับประชาชนเพิ่มมากขึ้นไปอีกด้วยซ้ำ